สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ ในคาบนี้นะครับเราจะเรียนในวิชานะครับสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ใน EP ที่ 1 นะครับ ใน EP ที่ 1 ของภาคเรียนที่ 2 แล้วนะครับ เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้นะครับที่ 9 นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับกับสุขภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับว่าสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับของ การเรียนรู้ใน EP นี้นะครับ EP ที่ 1 นะครับ เรามาดู ผังกันนะครับผังของการเรียนรู้นะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับจะแยกออกไปนะครับก็คือวันนี้เราจะเรียน เรื่องนะครับก็คือเรื่องปัญหานะครับสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหา สิ่งแวดล้อมที่มี ต่อสุขภาพนะครับ จะแยกเป็น2หัวข้อนะครับก็คือผลกระทบของปัญหา นะครับสิ่งแวดล้อมที่มีต่อสุขภาพนะครับ ข้อที่2นะครับก็ไปดูนะครับไปเรียนรู้ในปัญหานะครับภาวะโลกร้อนนะครับเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยนะครับ ในหัวข้อใหญ่นะครับหัวข้อที่1นะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับที่มีผลต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับของมนุษย์นะครับมีความสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่านะครับการอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับจิตใจแจ่มใสนะครับแต่กลับกันนะครับ ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับที่ไม่ดีหรือ เสื่อมโทรมนะครับจะทำให้นะครับเกิดโรคภัยต่างๆนะครับ ทำให้จิตใจนะครับเศร้าหมองนะครับไม่สดชื่นแจ่มใสนะครับและก็ส่งผลเสียนะครับต่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจนะครับ เรามาดู ข้อ 1.1 นะครับ ผลกระทบนะครับของปัญหานะครับสิ่งแวดล้อมที่มีต่อสุขภาพนะครับ ก็จะแยกได้เป็น 3 หัวข้อ หลักๆนะครับ นักเรียนดูภาพประกอบไปนะครับดูตัวอย่างจากภาพคุณครูให้นะครับ นี่คือผลกระทบ ของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับที่ มีผลต่อสุขภาพนะครับ อันนี้คือปัญหาน้ำเน่าเสียนะครับทำให้นะครับเป็นแหล่ง แพร่ เชื้อโรคนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อเลยนะครับ หัวข้อที่1นะครับก็คือ มลพิษทางเสียงนะครับก็คือผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีต่อสุขภาพนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือมลพิษทางเสียงมลพิษทางเสียง คือ การได้ยินเสียงดังเกินไปนะครับและเสียงน่ารำคาญนะครับ ถ้าบ้านใครอยู่ติดกับ ถนน มี เสียงรถหรือติดกับแม่น้ำ คลองน้ำมีเสียงเรือที่ทำให้เราเกิดความรำคาญ หรือเสียงรถหรือเสียงเรือมันดังมากเกินไปนะครับ ผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือสูญเสียการได้ยิน อย่างที่สองนะครับก็คือเกิดความเครียดนะครับ ปวดศีรษะหรืออาจจะเสียงดังเกินไปทำให้การนอนหลับพักผ่อนไม่ได้เต็มที่นะครับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือหัวใจเต้นเร็ว หรือเราได้ยินเสียง ดังมากแล้ว เราเกิดการตกใจหัวใจเราก็เต้นเร็วนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ อันนี้อันดับแรกนะครับก็คือมลพิษทางเสียง ต่อมานะครับมลพิษทางน้ำนักเรียนจำให้ดีนะครับมี3มลพิษนะครับที่คุณครูจะสอนวันนี้ อย่างที่2ก็คือมลพิษทางน้ำคือ การที่มี สารพิษนะครับ ขยะหรือสิ่งปฏิกูลนะครับปนเปื้อนในน้ำนะครับจนทำให้น้ำเสียหรือน้ำเน่านะครับแล้วก็ถ้าน้ำเสียก็จะ มีการส่งกลิ่นนะครับเหม็นนะครับ ผลกระทบนะครับต่อสุขภาพนะครับ อย่างแรกนะครับ อาจจะเกิดเชื้อโรคนะครับแพร่กระจายนะครับเกิดจากการ เกิดจากการนะครับเจ็บป่วยจากโรคนะครับเช่น โรคอุจจาระร่วงนะครับโรคบิดนะครับหรือโรค พยาธินะครับ อย่างที่สองนะครับเจ็บป่วยจากโรคที่มีแมลงเป็นพาหะ พาหะก็คือแมลงนำเชื้อโรคมาสู่ ร่างกายของเรานะครับโดยเฉพาะยุงนะครับเช่น โรคไข้เลือดออกนะครับโรคไข้มาลาเรียนะครับแล้วก็ไข้ สมองอักเสบนะครับ อย่างที่3นะครับอาจจะเกิดความเครียดนะครับเนื่องจากนะครับต้องดมนะครับกลิ่นเหม็นของน้ำเสียนะครับ ก็จะทำให้ จิตใจไม่แจ่มใสแล้วนะครับเราได้กลิ่นเหม็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ต่อไปอย่างที่3นะครับมลพิษทางอากาศนะครับ มลพิษทางอากาศคือการมีสาร ที่เป็นพิษต่อร่างกาย อยู่ในอากาศนะครับในปริมาณนะครับที่ทำให้ สามารถเกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะครับทุกวันนี้เราก็มีฝุ่นละอองนะครับ PM นะครับ ที่เราเห็นได้ชัดนะครับก็คือมลพิษทางอากาศเนี่ยนะครับ ผลกระทบนะครับต่อสุขภาพ อันดับแรกนะครับเป็นโรคนะครับหรือเจ็บป่วย ในระบบทางเดินหายใจเช่น หลอดลมอักเสบนะครับ ระคายเคืองคอนะครับแสบจมูกนะครับ ปวดศีรษะนะครับอ่อนเพลียนะครับ ต่อนะครับหรืออาจจะเป็นโรคโลหิตจางก็ได้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ การสูดดมนะครับแก๊สพิษในอากาศปริมาณมากเกินไปอาจทำให้นะครับเสียชีวิตได้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ทำลายระบบประสาทนะครับทำให้นะครับความจำเสื่อมนะครับ ระดับสติปัญญาต่ำลงนะครับนี่ก็คือ ผลกระทบต่อสุขภาพของมลพิษทางอากาศนะครับนักเรียนจำมาด้วยนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำการบ้านด้วยนะครับวันนี้ ผลกระทบนะครับของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีต่อสุขภาพก็จะมีอยู่3ข้อที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับ1ก็คือมลพิษทางเสียง2ก็คือมลพิษทางน้ำ3ก็คือมลพิษทางอากาศนะครับมลพิษทางเสียง ก็จะเกิดการได้ยินเสียงดังเกินไปนะครับและน่ารำคาญ มลพิษทางน้ำนะครับก็จะมีการมีสารนะครับสารพิษหรือขยะนะครับ มีขยะอยู่ในน้ำนะครับ จนทำให้น้ำเสียน้ำเน่าได้ ส่วนมลพิษทางอากาศนะครับ ก็ เป็นสารนะครับที่เป็นพิษต่อร่างกายลอยอยู่บนอากาศนะครับ ในปริมาณที่ สามารถทำให้ร่างกายนะครับเกิดอันตรายหรือ สามารถก่อ อันตรายต่อร่างกายมนุษย์ได้นะครับนี่คือมลพิษทางอากาศนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ต่อมานะครับข้อ 1.2 นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะครับต่อสุขภาพไปแล้วนะครับ ข้อ 1.2 นะครับไปดูปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับนี่คืออะไรเอ่ย บ้านเรา ก็ มีปัญหาเกี่ยวกับ การจราจรหรือ การติดขัดของจราจรนะครับถ้าติดขัดมากๆก็จะเกิดนะครับนี่นะครับเหมือนในรูปนี้ครับการปล่อยนะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจากท่อไอเสียรถยนต์นะครับทำให้เกิดนะครับภาวะโลกร้อนได้นะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่จะเกิดปัญหาภาวะโลกร้อน เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ มาดูข้อที่1นะครับ ผลกระทบนะครับของภาวะโลกร้อนนะครับที่มีต่อสุขภาพนะครับ ไปดู ทางด้านร่างกายก่อนนะครับข้อที่1นะครับทำให้เกิดนะครับการเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเนื่องจาก อุณหภูมิ และนะครับสภาพ อากาศนะครับของโลกแปรปรวนไปนะครับทำให้ร่างกายนะครับปรับตัวไม่ทันนะครับ ข้อที่2นะครับมีการระบาดนะครับของโรคติดต่อนะครับ ที่มีแมลงนะครับเป็นพาหะนำโรคนะครับมากขึ้นเช่นนะครับไข้เลือดออกนะครับมาลาเรียนะครับ อุจจาระร่วงนะครับเพราะนะครับ สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้พาหะนำโรคนะครับปรับตัวนะครับให้ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับและก็มีวงจรชีวิตนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับสามารถแพร่เชื้อโรคได้มากกว่าเดิมนะครับ นี่คือผลกระทบทางด้านร่างกายนะครับของภาวะโลกร้อนนะครับ ข้อที่3นะครับผลกระทบ ต่อร่างกายนะครับของโลกร้อนนะครับ ต่อร่างกายเลยนะครับข้อที่3นะครับ ร่างกายนะครับอ่อนเพลียนะครับไม่มีแรงกำลังนะครับเนื่องจากนะครับสูญเสีย น้ำเกลือแร่และพลังงานมากกว่าปกตินะครับโลกมันร้อนนะครับเหงื่อต้องออกมากขึ้นนะครับ ข้อที่4นะครับสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้เกิดนะครับภัยธรรมชาติซึ่งจะส่งผลให้เกิดนะครับการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นะครับของมนุษย์จำนวนมากอย่างเช่นสึนามินะครับหรือแผ่นดินไหวอย่างนี้นะครับ ข้อที่5นะครับ มลพิษนะครับในอากาศ จากเชื้อเพลิงและแก๊สชนิดต่างๆนะครับทำให้เกิดนะครับการเจ็บป่วยนะครับในระบบทางเดิน หายใจและเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังนะครับจากนะครับการโดนแสงอาทิตย์นะครับที่มีความร้อนแรงนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เราไปดู ผลกระทบทางด้านร่างกายแล้ว ตอนนี้เรามาดูผลกระทบทางด้านจิตใจนะครับของภาวะโลกร้อนนะครับข้อที่1นะครับทำให้เกิดนะครับความเครียดนะครับหงุดหงิดได้ง่ายนะครับอารมณ์เสียเนื่องจากนะครับความร้อนนะครับทำให้ ไม่สามารถดำรงชีวิตนะครับอย่างมีความสุขได้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ข้อที่2นะครับการเกิดภัยธรรมชาตินะครับทำให้เกิดปัญหานะครับ สุขภาพจิตนะครับและเกิดความหวาดกลัวนะครับหวาดระแวงนะครับต่อภัยพิบัติไปทั่วโลกนะครับไม่รู้ว่ามันจะเกิด เหตุการณ์ ภัยพิบัติตอนไหนนะครับก็เกิดการระแวงได้นะครับทำให้กังวลได้กลัวได้นะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนดูนะครับตัวอย่างจากคุณครูให้ดูนะครับนี่คือตัวอะไรเอ่ย อากาศที่ร้อนจัดนะครับทำให้นะครับน้ำแข็งขั้วโลกนะครับละลายนะครับระดับน้ำนะครับในทะเลก็จะ สูงมากขึ้นนะครับทำให้ สัตว์นะครับไม่มีที่อยู่อาศัย อย่างเหมือนหมีตัวนี้เลย นะครับ ไม่ใช่ว่าแค่สัตว์นะครับมนุษย์เราก็เกิดผลกระทบได้นะครับ ต่อไปนะครับ มาถึงการบ้านนะครับคำสั่งนะครับให้นักเรียนนะครับถ่ายวิดีโอนะครับบอกถึงผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับที่มีผลต่อสุขภาพนะครับ ว่ามีมลพิษทางด้านใดบ้างนะครับแล้วเลือกนะครับบอกมา1ทางนะครับบอก ถึงนะครับผลกระทบ ต่อสุขภาพนะครับ การส่งงานนะครับให้นักเรียนนะครับส่งคลิปในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนหรือนะครับในไลน์ส่วนตัวครูก็ได้นะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้นักเรียนส่งด้วยนะครับ ความยาวของวิดีโอนะครับไม่เกิน5นาทีนะครับและก่อนถ่ายนะครับ ให้นักเรียนนะครับบอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับให้ชัดเจนด้วยนะครับ คุณครูมีตัวอย่างการบ้านหรือตัวอย่างที่ นักเรียนจะถ่ายคลิปนะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ นักเรียนบอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็บอกถึงผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่มี ต่อสุขภาพนะครับต่อสุขภาพนะครับ อันดับแรกนะครับนักเรียนเลือกนะครับก็คือ เกิดปัญหานะครับก็คือมลพิษทางเสียง นะครับ นักเรียนบอกเลยว่าอันดับแรกก็คือมลพิษทางเสียง ต่อมาข้อที่2ก็คือมลพิษทางน้ำ ต่อมาก็คือมลพิษทางอากาศนะครับ ที่คุณครูสอนไป ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ส่วนบอกแล้วนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างก็คือมีอยู่3ปัญหาคือมลพิษทางเสียงมลพิษทางน้ำ และมลพิษทางอากาศและก็ให้เลือก1ทางนะครับจะเอาทางเสียงหรือทางน้ำหรือทางอากาศเลือกมาอย่างเช่นตัวอย่างของคุณครูนะครับเลือกมลพิษทางเสียงมานะครับ แล้วก็บอกต่ออีกครับ ว่า มลพิษทางเสียงคือ มลพิษทางเสียงคืออะไรนักเรียนก็บอกมาว่า มลพิษทางเสียง เป็นการ ได้ยินเสียงดังเกินไปและเสียงน่ารำคาญ ผลกระทบนะครับ ต่อมาก็คือผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ผลกระทบต่อสุขภาพอย่างเช่นสูญเสียการได้ยินนะครับแล้วก็เกิดความเครียดหรือปวดศีรษะนะครับเกิดความรำคาญนะครับ แล้วก็ อาจจะมีหัวใจเต้นเร็วเกินไปหรือทำให้เราตกใจก็ได้นะครับในเสียงนั้นนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับของการ ถ่ายคลิปมานะครับบอกชื่อ บอกผลกระทบนะครับ ปัญหาทางสิ่งแวดล้อมที่มีต่อสุขภาพนะครับปัญหาที่1ก็คือมลพิษทางเสียงนะครับปัญหาที่2คือมลพิษทางน้ำ ปัญหาที่3ก็คือมลพิษทางอากาศแล้วก็เลือกมา1ทางนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเหมือนครูก็ได้นะครับให้นักเรียน เลือกมานะครับเสียง นะครับน้ำอากาศเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ นักเรียนเห็นรูปไหมครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองนะครับ หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำนะครับรับประทานอาหารนะครับ ที่มีประโยชน์นะครับและก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ หวังว่าอีกไม่นานเราจะได้มาโรงเรียนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับคุณครูก็ขอสวัสดีนะครับถ้าใครไม่เข้าใจ โทรมาหาครูได้นะครับมาถามได้ว่าทำอย่างไรนะครับ โอเควันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ